ถาดตัวนี้ก็จะเป็นถาดรุ่น Picnic นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบป้ายทึบป้ายหน้ายาวนะครับเขาเรียกป้ายทึบหน้ายาว ช่วยปัดลมไม่ให้ตีตะแกรงนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะสูงสองระดับแบบนี้นะครับ ซึ่งด้านข้างจะไม่มีป้ายเหมือนรุ่น Camping World นะครับ ด้านหลังก็จะติดป้ายคำว่า Picnic นะครับอ้าวมาดูโครงสร้างพื้นกันบ้างนะครับ อ่าโครงสร้างพื้นก็จะเป็นอ่าร่องสไลด์เหล็กฉากเหมือนกันนะครับ จุดยึดถาดเป็นแบบตรงรุ่นของใครของมันเอาจุดยึดเป็นแบบอย่างเงี้ยเขาทำไว้เผื่อ อันนี้ห้าสิบสามสำหรับใส่พวก MU-X ตัวใหม่นะครับ MU-X ปียี่สิบเอ็ดเป็นต้นมานะครับ ถ้าเป็นอ่าระยะห่างแบบนี้ ก็จะใส่ New ปาเจโร่คือเอาไปใส่ได้สองรุ่นนะครับถาดตัวนี้ปกติก็จะทำแบบรุ่นของใครของมันนะครับ จุดยึดถาดก็จะเป็นแบบตรงรุ่นของใครของมัน ส่วนโครงสร้างพื้นก็จะเป็นแบบขวางถาดนะครับ อาศัยร่องสไลด์ตัวนี้เป็นตัวช่วยรับน้ำหนัก เวลาคนขึ้นไปเหยียบถาด ไม่ให้อ่อนยวบเย็บนะครับ ตัวนี้ก็สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมท่านที่มีข้อสงสัย อยากจะสอบถามเพิ่มเติมแชทสอบถามแอดมินได้นะครับ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หรืออีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า สี่ สี่ เก้า เก้า หก นะครับผม